สวัสดีค่ะเช้านี้จะพามาดูไข่เป็ดกันนะคะ จะมาเก็บไข่เป็ดกันนี่เราดู โอ้ไข่เป็ดเยอะเลย ดูดิมันมาไข่ตามเสา โอ้ทำรังเป็นจุดๆเลยนะคะ เนี่ย เขาจะไข่รวมกัน โอ้เยอะมาก โอ้ น่าเก็บจังเลย ดูสิอืม ส่วนใบนี้ไม่ได้อยู่ในรัง จะมีตามพื้นก็มีนะคะเนี่ย เต็มไปหมดเลยรังจะอยู่ ตามพื้นพื้นจะไข่ตามชายชายของล้าวนะคะ โอ้น่าเก็บมาก รังจะมีหลายใบมาก อืมเยอะเลยมุมนี้ด้วย โอ้เดี๋ยวเรา จะมาดูจำนวนกันนะคะว่ามีเยอะแค่ไหนตอนหนึ่งรัง ดูดิไข่เป็ดมักจะไข่รวมกันนี่จะไข่ตามรังหมดเลยค่ะ รังตามโคนเสา โคนเสาของล้าว เนี่ยรังนี้มีน้อยหน่อย โอ้รังนี้นะคะเยอะไหมโอ้โห เยอะมากๆเลยรังนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูรังต่อไป ที่พื้นก็มีนะคะเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตามพื้นก็มี เยอะเลยค่ะโอ้ เพียบเลย อืมเราไปดูข้างนอก ข้างนอกอืมเจ้าของไข่ เจ้าของไข่จะอยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลย ดูนะคะอืม มันมาข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บไข่กัน อ่ะ รังนี้เก็บไปแล้วนะคะไม่มีไข่เลย อ่ะมาดูรังนี้เราจะมาเริ่มเก็บไข่กัน อ่าอุปกรณ์ของเราเตรียมมาแล้วค่ะ เก็บมาหนึ่งใบแล้วกลัวเหยียบนะคะมารังนี้ที่มีกี่ใบ อืม ไข่ขาวๆใบโตๆเลย อ๋อเรามาเริ่มเก็บกันเลย อืม เพียบเลย สามใบ สี่ ห้าใบ หกใบ เจ็ด แปด โอ้หนึ่งลังจะมีประมาณสิบใบนะคะจะมีเยอะมากเลยต่อลัง เดี๋ยวเราไปดูลังที่สองนี่โอ้โหเพียบเลย ดูสิ เราเก็บลังที่สองต่อนะคะ อ่ามาดูรังนี้นะคะเยอะมากเลย ดูสิมีกี่ใบเราต้องแหวกดูก่อน มันเยอะมากๆเลยค่ะดูดิ โหไข่ซ้อนกันเพียบเลย อ้าวเริ่มเก็บแล้ว เยอะมากดูนี่นะคะอือรังเยอะเลยค่ะ อ้าวเราเก็บไปสามรังแล้วนะคะโอ้โหไข่จะเต็มตะกร้าแล้วดูสิเดี๋ยวมาเก็บไข่ ตรงนี้มีเยอะเลยนะคะดูแต่ละรังนะเขาจะทำรังไว้เป็นแบบนี้เลยเราดูที่แต่ละรังมีเยอะมากมันเก็บรังนี้รังนี้รังที่ สี่เองนะคะเนี่ย เก็บไปสามรังแล้วไข่ได้เยอะมากดูดิ อ่ะดูรังนี้โอ้เก็บแล้วอย่างเพลินเลยนะคะ แต่ละใบโตๆทั้งนั้นเลย เนี่ยแต่ละฟองใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูสินะคะ หืม เพียบเลย ขณะที่เก็บไข่อยู่นะคะเจ้าของเขาจะมาแล้ว กำลังเดินอยู่รอบๆ เจ้าของไข่จะมา แต่ละใบต้องค่อยๆเก็บ ไม่งั้นไข่จะ แตก ดูดิเยอะมากๆโอ้ น่าเก็บมากเลยค่ะ อืมนี่หมดหรือยัง หลังนี้ อุ่นๆเลยนะคะหมดแล้วอ่ะเอาไปดังนี้ โอ้โห ดูดิเขาเหยียบแตกเลยเพราะในรังจะมาไข่หลายตัวนะคะ เขาจะเหยียบไข่ตัวเอง บางตัวที่มาไข่ทีหลังก็จะเหยียบไข่ ตัวที่ไข่ก่อน อ่าบรรยากาศสดๆเลยนี่ เจ้าของไข่กำลังจะเดินเข้ามา มาดูเราขโมยไข่เขา แต่ละรังมีจะใบโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยฟองโตๆฟองใหญ่ๆเลย โอ้โหสีขาวสะอาดมาก หืมจะเต็มแล้ว รังเยอะเลยค่ะ เป็ดเราเลี้ยงเองนะคะ ไข่เป็ดจะไม่เหม็นคาว อืม หมดแล้วอ่ะดูฟองนี้รังนี้ รังเยอะเลย ดูดิแต่ละรัง หมกไว้ตามใบไม้ ตามใบฟางเขาเอาฟางมาทำรัง เยอะมาก อืมยังเยอะ อืมอืมโอ้โห อืม เราเก็บไข่เป็ดไปห้าลัง ได้ไข่เต็มตะกร้าแล้ว แต่ยังไม่ไม่หมดนะคะ เพิ่งจะเก็บได้แค่ห้าลังเอง เดี๋ยวต้องเอาไข่ไปเก็บก่อนค่ะ ดูที่ยังเยอะเลย อืมอืม ไข่เต็มแล้ว แต่ลังนี้เรายังไม่ได้เก็บเลยนะคะเนี่ย ยังเยอะเลย ต้องเอาไข่ไปเก็บก่อน เดี๋ยวไข่จะแตก ต้องเอามาเก็บใหม่นะคะ วันหนึ่งเราได้เยอะมาก ประมาณสามถึงสี่ร้อยฟองนะคะ เพราะมีเป็ดห้าร้อยกว่าตัว ช่วงนี้เป็ดไข่น้อยลง เหลือประมาณ ช่วงเขาผัดขนนะคะ จะไข่แค่ สามถึงสี่ร้อยฟอง ต่อหนึ่งวัน เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาไปเก็บก่อน ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวแตก เดี๋ยวไข่จะแตกก่อน หนักเกินไปนะคะ เพราะแต่ละฟองมันใหญ่มาก ใบจะใหญ่ๆขาวๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นไซส์พิเศษนะคะเนี่ย ไซส์ใหญ่มาก สีเขียวก็มีนะคะ ไข่เป็ด อ่า หมดหรือยัง หมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาไปเก็บก่อนนะคะ แต่ ไข่ยังไม่หมดนะ ไข่ยังเยอะมากเลย ดูดิเพียบเลยยังไม่เก็บนะคะ เขาจะเอาฟางมาหมกไข่ไว้ อย่างเยอะเลย มาดูรังนี้ รังนี้ก็ยังไม่เก็บ เก็บไปแค่เจ็ดรังนะคะ เยอะ อย่างเยอะเลย อ้าว เดี๋ยวเรามาดูรังนี้ รังนี้ยังไม่ได้เก็บเลย นี่ รังนี้ยิ่งเยอะ อืม อยู่ข้างนอกนะคะ หลังจากไข่เสร็จแล้ว ก็จะมากินน้ำข้างนอก ข้างนอกก็มีไข่นะคะ ดู ตัวที่ไม่ได้ไข่ในรัง ไข่ข้างนอกก็มีค่ะ เห็นไหม จะมาแอบไข่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องตามไปเก็บ ไม่งั้นเดี๋ยวพวกเขา เหยียบ